สวัสดีค่ะ กลับมาพบกับอีฟอีกครั้งหนึ่งนะคะ เมื่อเช้ามีไปรษณีย์มาส่งของนะคะ เป็น palette YSL นะคะ Kiss and Love Edition อีฟได้ไปร่วมกิจกรรม Giveaway ของพี่ทราย Feonalita นะคะ ก็เลยได้มา แล้วเขามาส่งวันนี้พอดี ซึ่งเป็นวันคล้ายวันเกิด ก็เลยถือว่าแบบเป็นของขวัญที่พิเศษมาก ขอขอบคุณพี่ทราย Feonalita ด้วยนะคะ วันนี้ก็จะมาทำ how to ให้ดูโดยใช้ palette Kiss and Love Edition เขาจะมีแปรงอันเล็กๆเนี่ย 3 อันให้ตรงนี้ แล้วก็ อันนี้เป็น โซนของ eyeshadow แล้วก็สองสีข้างบนนี้เป็นลิปสติก แล้วก็สีชมพูตรงนี้เป็น blush on นะคะ เอาล่ะ เดี๋ยวจะมาเริ่มแต่งให้ดูเลยนะคะ อย่างแรกอีฟจะบำรุงผิวก่อน แต่งวันนี้จะใช้เป็นเบอร์โนวาเจลเขาเป็นเจลว่านหางจระเข้นะคะ อันนี้ใช้เป็นประจำอยู่แล้ว เจลว่านหางจระเข้เขาก็จะมีสรรพคุณในการ ช่วยให้ผิวเนี่ย ชุ่มชื้นนะคะ แล้วก็ช่วยแบบปลอบประโลมผิว นี่นะคะ เจลมันก็จะเย็นๆแบบ ไม่เหนียวเหนอะหนะทาไปแล้วมันก็จะซึมเร็วมาก ราคาเขาก็ถูกมากเลยนะคะ หลอดเล็กหลอดละประมาณ 55 บาท แต่นี้เพิ่งไปเจอหลอดใหญ่มาที่ร้านขายยาเขาขายหลอดละ 120 บาท ต่อไปก็จะลงผิวด้วย Sulwhasoo Perfecting Brightening Cushion ตัวนี้นะคะ เบอร์ 25 cushion ตัวนี้นะคะก็ได้บอกไปหลายทีแล้วว่า เขาดีมากๆ คือทำให้ผิวเนี่ยดูเป็นธรรมชาติ แต่ว่าแบบ สดใส bright นะคะ ดูแบบผิวดีตั้งแต่เกิดอะไรอย่างเงี้ย แล้วก็ที่สำคัญมีสารกันแดด SPF 50 PA บวกบวกบวกด้วย ราคาเขาจะค่อนข้างสูงนิดนึงนะคะ ตอนที่ซื้อประมาณ 1,890 บาท แต่ว่าเขาจะมีให้เป็นตลับแบบนี้อันนึง แล้วก็มี refill มาให้ด้วยอีกอันหนึ่ง หารกันแล้วก็ประมาณ อันละ 900 กว่าบาทเนาะ950 บาท ต่อไปก็จะลงคอนซีลเลอร์ที่ใต้ตาแล้วก็ตรงรอยสิวนะคะ ให้ผิวดูกริบขึ้น วันนี้ก็จะใช้เป็น NARS Creamy Concealer ตัวเดิม ปิดร่องรอยอารยธรรมทั้งหมดเสร็จแล้วก็ลงด้วยแป้งศรีจันทร์ Translucent Powder ตัวนี้นะคะ ขี้เกียจหาแปรง <laughs> ก็จะใช้พัฟที่เขาให้มาเนี่ยแหละ ทาเลยแล้วกัน วันนี้นะคะจะใช้เป็นดินสอเขียนคิ้วของ Cosluxe สีน้ำตาลเข้มเหมือนเดิม พอได้โครงแล้วก็ลงทับด้วยตัว Nice Chalk สี03เหมือนเดิมนะคะ ใช้สีเข้มลงตรงหาง เสร็จแล้วก็ใช้ตัวสีอ่อน ลงตรงหัวคิ้ว อย่าเพิ่งเบื่อกันนะ บอกทุกคลิปเลย ถ้ารู้สึกว่าคิ้วมันเข้มไปก็ใช้ คอตตอนบัดเกลี่ย เริ่มแรกก็จะใช้ตัวสีอ่อนตรงนี้ ทาให้ทั่วเปลือกตาก่อน แล้วก็ใช้สีข้างล่างสุดตรงนี้นะคะ ทาตรงบริเวณหางตา จากนั้นก็ใช้สีนี้นะคะ สีออกทองทองเหลืองๆนิดนึง มาไฮไลท์ตรงหัวตา ต่อไปนะคะก็ใช้ดินสอเขียนตาของมี Underline 9 Second สีน้ำตาล เขียนด้านในของตา โอเค จากนั้นใช้ Mistine Super Black นะคะ เป็นอายไลเนอร์หัวปากกาแบบนี้ จากนั้นก็จะดัดขนตาแล้วก็ปัดมาสคาร่านะคะ มาสคาร่าวันนี้ใช้ Maybelline Lashionista ตัวเดิม เฉดก่อนละกัน วันนี้ใช้ NYC 720A Sunny เจ้าเก่าเจ้าเดิม แล้วก็ contour กรอบหน้าไปด้วยเลยนะคะ เสร็จแล้วก็ต่อด้วยไฮไลท์นะคะ วันนี้ใช้ Mary Lou ของ The Balm เสร็จจากไฮไลท์นะคะ ก็จะปัดแก้ม ที่จะใช้เป็น blush ของ YSL ที่อยู่ใน palette นี้นะคะ
สีสวยอะ
กลิ่นหอมด้วย ก็ว่ามันเป็นกลิ่นอะไร สีเขาจะเป็นสีชมพูอ่อนๆนะคะ แต่ว่าผิวเข้มก็อาจจะไม่ค่อยเห็นเท่าไหร่ ตะกี้นะคะ แบตที่กล้องใหญ่เนี่ยมันหมดแล้วมันก็ไม่ save วิดีโอที่ทำไปแล้ว แล้วคือแบบ เสร็จหมดแล้วแล้วค่อยมาเห็นนะว่ามันไม่ได้ โอเคเดี๋ยวจะทวนแล้วกันนะคะว่าทำอะไรบ้างเมื่อกี้ ก็คือปัดแก้มด้วยสีใน palette YSL เสร็จแล้วก็ใช้เป็น palette Bring It On ของ Tarte นี่สีนี้นะคะ ปัดตรงบริเวณที่แถวๆนี้นะคะ ให้สีมันแบบ เข้มๆขึ้น แล้วก็ส่วนปากเนี่ยใช้2สีด้วยกันก็คือสี Smoke Peach ของ Revlon นี่จะเป็นสี Peach ออกส้มๆเหลืองๆ ซึ่งมันก็เหลืองไปก็เลยผสมด้วย Just Peachy ของ Wet n Wild ค่ะ ก็จะออกมาเป็นสีนี้นะคะกำลังพีชแบบพอดี ก็จะได้ finish look แบบนี้นะคะ ก็หวังว่าจะชอบกันนะคะ แล้วก็ขออภัยที่วิดีโอมันไม่ค่อยสมบูรณ์เท่าไหร่ ถ้าชอบก็กดไลค์หรือกดแชร์ให้เพื่อนๆดูได้นะคะ แล้วก็อย่าลืมกด subscribe ช่องวิดีโออีฟด้วยจะได้ติดตามคลิปวิดีโอต่อๆไปนะคะ เจอกันใหม่คลิปวิดีโอหน้า ขอบคุณที่เข้ามาชมคลิปวิดีโอนี้นะคะ สวัสดีค่ะ